สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ New Forza 350 นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดกล่องท้าย SHAD SH59X สำหรับ Forza 350 นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนมือจับด้วยนะ มือจับจะต้องเปลี่ยนของ Forza 300 แล้วก็ตัวนี้ใส่ rack ท้ายของ Evolution นะครับ Evolution ขาเขาจะเป็นขา ALUMINIUM แบบหนาทั้ง 4 จุดเลยนะครับ ส่วนกล่องท้ายจะเป็นกล่อง SHAD SH59X นี่ 58 กับ 59X ตัวนี้จะขนาดเท่ากันนะครับ ประมาณ 58 ลิตร ก็คือ 59X มันจะเป็นรุ่นทับทิมดำนี่เลนจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ฝาจะเป็นฝา ALUMINIUM ด้านบน วิธีเปิดกล่องก็นี่นะครับ ถ้าสมมุติกุญแจบีบเป็น open อยู่ก็สามารถกดเข้าไปได้เลย ทีหนึ่งปุ๊บ ให้มือจับเด้งขึ้นมา แล้วก็บีบเปิดจากด้านใน นี่ครับ ด้านในสามารถใส่หมวกได้ถึง 2 ใบเต็มๆเลย โดยสามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับ มี L XL แล้วก็ XXL นะครับ ปรับก็นี่ซ้ายขวา ดึงขึ้นมา มันจะมี 1 จุด 2 จุด 3 จุดนะครับ ขึ้นลงได้ 3 ระดับ พวกนี้ขับลุยฝนตากฝนได้ปกติเลยนะครับ ล้างรถก็ฉีดห่างๆหน่อยนะ แต่ถ้าเรามาฉีดอัดเข้าขอบกล่องเนี้ยมันอาจจะมีกระเด็นเข้ามาด้านในได้ ส่วนกล่องนี่ครับ ครอบปิดลงมาปุ๊บ เป็นขอบยางกันน้ำนะ แล้วก็บิดลงมาคำว่า release ตรงนี้ สามารถถอดกล่องออกจากถาดได้อีกนะครับ ชุด rack ท้ายก็ใช้ถาดแล้วก็เอาชุดน็อตยึดได้เลยนะ พวกนี้มันไม่ต้องดัดแปลงเลยนะครับ ตรงรุ่นเลย นี่ ตัวนี้ก็ติดตั้งเบาะพิงเพิ่มไปนะ เป็นเบาะพิง 2 ชิ้นบนล่างนะครับ ราคาเบาะพิงก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท ถ้าดูจากด้านหน้าก็จะไม่เลยช่วงแฮนด์รถนะ ยังสามารถขับซอกแซกในเมืองได้ปกติ จะมีผลก็ต่อเมื่อพอเวลาตีวงเลี้ยวแคบๆนะครับ ขอบกล่องมันอาจจะไปกระแทกตัวโดนตัวรถเขาได้ เพราะว่าจะเห็นว่ามันก็จะยาวออกมาจากตัวรถขึ้นมาอีก นี่ครับ ปิดกล่องปุ๊บ แล้วก็ล็อกได้เลย คราวนี้ใครก็จะมาถอดกล่องออกจากรถเราไม่ได้แล้วนะครับ ก็สนใจเข้ามาติดกล่องก็ติดต่อเพจร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับ เข้ามาก็ที่ร้านก็มีบริการติดตั้งให้ด้วยนะ เข้ามาเลือกที่ร้านได้เลย ขอบคุณครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น SHAD SH59X ฝา ALUMINIUM นะครับผม ขอบคุณครับ